กันดารวิถีบทที่สิบแปด ดังนั้นพระยาเวห์ตรัสกับอาโรนว่า เจ้ากับบุตรทั้งหลายของเจ้า และสกุลของเจ้าจะต้องรับโทษด้วยความผิดด้วยกัน อันเนื่องจากสถานนมัสการ ส่วนเจ้าและบุตรของเจ้าจะต้องรับโทษความผิดด้วยกัน เนื่องจากหน้าที่ปุโรหิตของพวกเจ้า นอกจากนี้เจ้าจงนำพี่น้องของเจ้าคือเผ่าเลวี ซึ่งเป็นเผ่าของบรรพบุรุษเจ้ามา เพื่อเขาทั้งหลายจะสมทบกับเจ้า และช่วยเหลือเจ้า ขณะที่เจ้าและบรรดาบุตรของเจ้าอยู่ต่อหน้าเต็นท์แห่งสักขีพยานด้วยกัน เขาทั้งหลายจะทำหน้าที่ต่างๆแทนเจ้า และทำหน้าที่ในเต็นท์ทุกอย่าง แต่ห้ามพวกเขาเข้าใกล้บรรดาเครื่องใช้ของสถานนมัสการ หรือแท่นบูชา มิฉะนั้นทั้งพวกเขาและเจ้าจะต้องตาย เขาทั้งหลายจะสมทบกับเจ้า และคอยทำหน้าที่ต่างๆ อยู่ที่เต็นท์นัดพบ ในงานปรนนิบัติทุกอย่างของเต็นท์ และห้ามใครเข้ามาใกล้เจ้าทั้งหลาย พวกเจ้าต้องคอยทำหน้าที่ของสถานนมัสการ และหน้าที่ของแท่นบูชา เพื่อพระพิโรธจะไม่เกิดขึ้นกับคนอิสราเอลอีก และเราได้นำคนเลวีพี่น้องของเจ้า มาจากท่ามกลางคนอิสราเอล เป็นของประทานแก่เจ้า เป็นของถวายแด่พระยาเวห์ เพื่อให้ทำงานเต็นท์นัดพบ ส่วนเจ้าและบรรดาบุตรชายนั้น จงทำหน้าที่ของปุโรหิตด้วยกัน เพื่อการปรนนิบัติทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแท่นบูชา และที่อยู่ภายในม่าน พวกเจ้าจงอยู่ปฏิบัติงาน เราให้ตำแหน่งปุโรหิตแก่พวกเจ้า เป็นงานที่ประทานให้ แต่คนนอกที่เข้ามาใกล้จะต้องตาย แล้วพระยาเวห์ตรัสกับอาโรนว่า ดูสิ เราให้หน้าที่ดูแลเครื่องถวายของเราแก่เจ้า คือบรรดาของถวายบริสุทธิ์ของคนอิสราเอล เราให้สิ่งเหล่านี้แก่เจ้า และบุตรหลานของเจ้าเป็นส่วนแบ่งที่กำหนดถาวร ในบรรดาของบริสุทธิ์ที่สุดจากส่วนที่ไม่ได้เผาไฟ ซึ่งเป็นของเจ้ามีดังนี้ ของถวายทั้งหมดของพวกเขา ธัญบูชาทั้งหมดของเขา เครื่องบูชาลบล้างบาปทั้งหมดของเขา และเครื่องบูชาชดใช้บาปทั้งหมดของเขา ซึ่งพวกเขาถวายแก่เรานั้น จะเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดแก่เจ้า และแก่บุตรหลานของเจ้า เจ้าจงรับประทานสิ่งนี้ ดังของบริสุทธิ์ที่สุด ผู้ชายทุกคนรับประทานได้ สิ่งนี้จะเป็นของบริสุทธิ์แก่เจ้า สิ่งต่อไปนี้ก็เป็นของเจ้าด้วย คือบรรดาเครื่องถวายที่พวกเขาถวาย และเครื่องโบกถวายทั้งหมดของอิสราเอล เราให้แก่เจ้า และบุตรชายหญิงซึ่งอยู่กับเจ้า เป็นส่วนแบ่งที่กำหนดถาวร ทุกคนที่สะอาดซึ่งอยู่ในครัวเรือนของเจ้ารับประทานได้ น้ำมันที่ดีที่สุดทั้งหมด เหล้าองุ่นที่ดีที่สุด และเมล็ดพืชทั้งหมด และผลรุ่นแรกที่เขาถวายแด่พระยาเวห์นั้น เราให้แก่เจ้า ผลรุ่นแรกของพืชทุกอย่างที่อยู่ในแผ่นดิน ซึ่งเขานำมาถวายพระยาเวห์จะเป็นของเจ้า ทุกคนในครัวเรือนของเจ้าที่สะอาด รับประทานได้ ของมอบถวายทุกอย่างในอิสราเอลจะเป็นของเจ้า ลูกหัวปีของทุกชีวิตที่ออกจากครรภ์ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ซึ่งเขาถวายแด่พระยาเวห์จะเป็นของเจ้า แต่อย่างไรก็ตาม บุตรหัวปีของมนุษย์นั้น เจ้าจะต้องไถ่ไว้ และเจ้าต้องไถ่ลูกหัวปีของพวกสัตว์ที่มลทินด้วย และค่าไถ่ พออายุได้หนึ่งเดือนเจ้าก็ต้องไถ่ ให้เจ้ากำหนดว่าเป็นเงินห้าเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ แต่ลูกหัวปีของโค หรือลูกหัวปีของแกะ หรือลูกหัวปีของแพะ เจ้าไม่ต้องไถ่ เพราะเป็นของบริสุทธิ์ เจ้าจงเอาเลือดของมันพรมแท่นบูชา และเอาไขมันของมันเผาเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ ให้เป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ แต่เนื้อของมันจะเป็นของเจ้า เช่นเดียวกับเนื้ออกที่โบกถวาย และเนื้อโคนขาขวาที่เป็นของเจ้า เครื่องถวายทุกอย่างที่บริสุทธิ์ที่คนอิสราเอลถวายแด่พระยาเวห์ เราให้แก่เจ้า และแก่บุตรชายหญิงซึ่งอยู่กับเจ้า เป็นส่วนแบ่งที่กำหนดถาวร เป็นพันธสัญญาเกลือนิรันดร์เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์สำหรับเจ้า และพงศ์พันธุ์ของเจ้าด้วย และพระยาเวห์ตรัสกับอาโรนว่า เจ้าจะไม่ได้รับมรดกในแผ่นดินของพวกเขา และจะไม่มีส่วนแบ่งใดๆ ท่ามกลางพวกเขาเลย เราเองจะเป็นส่วนแบ่งของเจ้า และเป็นมรดกของเจ้า ท่ามกลางคนอิสราเอล และดูสิ เราให้ทศางค์ทั้งหมดในอิสราเอล แก่คนเลวีเป็นมรดก เป็นค่าตอบแทนงานที่เขาทั้งหลายทำอยู่ คืองานที่เต็นท์นัดพบ ตั้งแต่นี้ไป คนอิสราเอลจะไม่เข้ามาใกล้เต็นท์นัดพบ เกรงว่าพวกเขาจะรับโทษบาปถึงตาย แต่คนเลวีจะต้องทำงานของเต็นท์นัดพบ และพวกเขาจะต้องรับโทษความผิดของเขา จะเป็นกฎกำหนดถาวรตลอดชาติพันธุ์ของเขา เขาทั้งหลายจะไม่มีส่วนมรดกท่ามกลางคนอิสราเอล เพราะว่าทสางของคนอิสราเอลซึ่งถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องถวาย เราได้ให้แก่คนเลวีเป็นมรดก เพราะฉะนั้นเราจึงบอกพวกเขาว่า เขาจะไม่มีมรดกท่ามกลางคนอิสราเอล พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ยิ่งกว่านั้นเจ้าจงกล่าวแก่คนเลวีว่า เมื่อพวกเจ้ารับทสางจากคนอิสราเอล ซึ่งเราให้แก่พวกเจ้าเป็นมรดกของเจ้า ที่มาจากพวกเขานั้น เจ้าจงนำร้อยละสิบจากทสางนั้น ถวายแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องถวาย และเครื่องถวายของพวกเจ้านั้น จะนับเสมือนพืชผลที่ได้จากลานนวดข้าว และเสมือนผลผลิตเต็มเปี่ยมจากบ่อย่ำองุ่น ดังนั้นพวกเจ้าต้องถวายเครื่องถวายจากทสางทั้งหมดของเจ้า ที่รับจากคนอิสราเอลนั้น แด่พระยาเวห์ด้วย แล้วพวกเจ้าจงมอบส่วนที่เป็นเครื่องถวาย แด่พระยาเวห์นี้ ให้แก่อาโรนปุโรหิต เจ้าจงถวายเครื่องถวายทั้งหมด จากทุกอย่างที่พวกเจ้าได้รับนั้น แด่พระยาเวห์ คือจากส่วนที่ดีที่สุดทั้งหมดของสิ่งนั้น เป็นส่วนบริสุทธิ์จากสิ่งนั้น ฉะนั้นเจ้าจงพูดกับเขาทั้งหลายว่า เมื่อเจ้าได้ถวายส่วนที่ดีที่สุดจากของเหล่านั้นแล้ว ให้คนเลวีนับส่วนที่เหลืออยู่ เสมือนพืชที่ได้มาจากลานนวดข้าว และเสมือนผลผลิตจากบ่อย่ำองุ่น และเจ้าทั้งหลายจะรับประทานส่วนนั้น ณที่ใดๆก็ได้ ทั้งตัวเจ้าและครัวเรือนของเจ้า เพราะว่าเป็นค่าตอบแทนการทำงานของพวกเจ้าในเต็นท์นัดพบ เมื่อเจ้าได้ถวายส่วนที่ดีที่สุดแล้ว เจ้าจะไม่มีโทษเนื่องจากของถวายนั้น แต่พวกเจ้าอย่าทำสิ่งบริสุทธิ์ของคนอิสราเอลให้มลทิน เกรงว่าเจ้าจะต้องตาย